นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีลงพื้นที่ชุมชนทิพย์นิเวศน์ ถนนเสือป่า อำเภอเมืองราชบุรี จากกรณีที่เกิดปัญหาน้ำท่วมหนัก ระบายไม่ทันจึงได้สั่งการช่างไปดำเนินการเร่งปรับปรุงแก้ไขท่อระบายน้ำเป็นการด่วน นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีได้ลงพื้นที่แก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนหลังจากเกิดฝนตกหนักน้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองราชบุรี เมื่อช่วงสายของวันที่ 26 สิงหาคม 2564 นายศักดิ์ชัย พิศาลผล พร้อมด้วยนายรุ่งโรจน์ พิศาลรัตนคุณ อำนวยการสำนักงานช่างและเจ้าหน้าที่ได้ไปดำเนินการเชื่อมต่อท่อระบายน้ำระหว่างชุมชนทิพย์นิเวศน์ มาเชื่อมต่อท่อบล็อกขนาดใหญ่บริเวณถนนเสือป่า เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำรอการระบายในชุมชนทิพย์นิเวศน์และเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมฉับพลันจากกรณีฝนตกหนักในพื้นที่ Hot Line News ข่าวราชบุรีรายงาน
ความเจริญมา
ใช่ครับ
ที่ในวันนี้นะ
สวัสดีครับ ผมศักดิ์ชัยพิสารผลนะครับ นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณหมู่บ้านทิพย์นิเวศนะครับ อยู่ตรงสามแยกนะครับ ตรงทางหลวงชนบทนะครับ ซึ่งวันนี้ทางเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ ก็ได้รับการร้องเรียนจากพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลเมืองราชบุรีมานะครับ เมื่อ2-3 วันก่อนนะครับ มีปริมาณน้ำฝนตกลงมานะครับ ในพื้นที่เทศบาลเมืองราชบุรีของเราเป็นจำนวนมากนะครับ ก็เลยทำให้พื้นที่โดยรอบมีน้ำท่วมขังนะครับ โดยน้ำท่วมขังนะครับหนักที่สุดก็อยู่บริเวณถนนอุดมสิรินะครับ บริเวณรอบศาลากลางนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็คือสืบเนื่องมาจากการเจริญเติบโตนะครับของบริเวณนะครับหมู่บ้านทิพย์นิเวศหรือบริเวณหลังสีเมืองนะครับ ก็ซึ่งทำให้มีพี่น้องประชาชนนะครับ มาปลูกสร้างอาคารนะครับ บ้านเรือนอยู่จำนวนมากก็เลยทำให้พื้นที่ที่รองรับน้ำโดยธรรมชาตินะครับลดน้อยลงไปนะครับ ตรงนี้ผมก็เล็งเห็นความสำคัญนะครับก็เลยให้ทางกองช่างของเทศบาลเมืองราชบุรีของเรานะครับ ออกมาสำรวจนะครับ อย่างณตอนนี้ที่ข้างหลังผมตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นท่อระบายน้ำนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับน้ำที่ไหลจากทางหมู่บ้านทิพย์นิเวศนะครับ ก็จะไหลลงถนนอุดมสิรินะครับ ไปลงคลองอู่เรือนะครับ ตรงนี้ผมก็สั่งการให้เจาะนะครับ เพื่อทำเป็น3ทางเพื่อแยกน้ำอีกส่วนหนึ่งนะครับ ให้ลงถนนเสือป่านะครับ เพื่อจะช่วยระบายออกทางข้างโรงเรียนเทคนิคนะครับ ตรงนี้ผมก็คิดว่าเป็นการแก้ปัญหาในเบื้องต้นได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ทางกองช่างเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ ผมก็ได้สั่งการให้สำรวจนะครับถนนทุกเส้นในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ เพราะว่าได้รับการร้องเรียนจากพ่อแม่พี่น้องมาว่าไม่มีการลอกท่อมาเป็นเวลานานกว่า 10 ปีนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็มีการวางนโยบายนะครับ ว่าทางเทศบาลเมืองราชบุรีของเรานะครับ จะจัดโครงการลอกท่อโดยที่จะลอกเส้นที่เร่งด่วนนะครับ โดยในสมัยของผมนะครับ ก็มีความตั้งใจว่าอยากจะลอกท่อให้เสร็จภายในของเทศบาลเมืองราชบุรีทุกเส้นนะครับ เพื่อลดปัญหาการน้ำท่วมระยะยาวครับ ถ่ายไปแล้วตรงนี้